ผมเอาให้แตนเอามาเล่าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งเขา ไม่ได้เป็นครูแกนนำ และสองก็บอกว่าเขาไม่ได้อะไรจากเนื้อหาแต่เขาได้มุมมอง นะ แล้วมุมมองมันมีประโยชน์ยังไงเกี่ยวกับเนื้อหา เนื้อหาอยู่ที่เราจะตีความเราจะพลิกแพลงจริงไหมครับแต่ละโรงเรียน ต้องอย่างที่ผมบอกแล้วยึดปรัชญายึดแก่นให้ได้ซึ่งเราอยู่ที่ตีความ นะเราจะตีความยังไงเพราะหลักปรัชญานี้ยืนอยู่หลักของการเดินสายกลางหลักของการสร้างความสมดุล นะครับแล้วความสมดุลเหล่านี้ มันไม่ใช่เป็นความสมดุลที่ มันอย่างนี้ มันจับแล้วจับเลย มันเป็นความสมดุลของระบบที่เลื่อนไหลไปตลอดเวลาจริงไหมครับแล้วจุดสมดุลก็ต้องปรับตามไปด้วยจริงไหมเหมือนกระถีบจักรยานนะนี่ไงกลุ่มเนี้ย ภาพถีบจักรยานเนี่ยเมื่อคุณถีบจักรยาน คุณสร้างความสมดุลระหว่างถีบใช่ไหม เพราะคุณต้องเคลื่อนไปตามสภาวะการถีบแต่ถ้าคุณหยุดอยู่กับที่สิ เดี๋ยวจักรยานก็ล้ม ใช่ไหมครับเพราะในการสร้างความสมดุลระหว่างการเคลื่อนสังคมเคลื่อนวิธีคิดเคลื่อนผอ.ก็เปลี่ยนใหม่นะเด็กนักเรียนมาแล้วก็จากไปอะไรทั้งหลายเราจะสร้างความสมดุลเป็นเรื่องที่ แต่ละแห่งต้องพบเอง พบหลักปรัชญาเองสิ่งที่มาเรื่องสามห่วงสองเงื่อนไขเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจแต่เราก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้เพราะเรื่องแบบนี้ไม่มีวัน จบลงง่ายๆนะครับหัวใจคือว่าเราสามารถเชื่อมมุมมองของคนต่างๆเข้าด้วยกันได้ไหมผมว่านี่สำคัญที่สุด นะงานหัวใจของอะไรครับ ของการทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นการบูรณาการมุมมองของ ครูต่างๆจริงไหมเพราะครูแต่ละคนก็มีความเชี่ยวชาญมีทักษะในวิชาที่เป็นสอนจริงไหมครับและทุกวิชาเนี่ยมันสามารถพาเข้าไปสู่เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงได้ทั้งนั้นแหละ ไม่ใช่มีประตูเดียว มันมีหลายหลายประตูที่จะเข้า อย่าไปปิดกั้นประตูต่างๆเปิดประตูให้เข้าเพราะแกนนำคืออะไรครับคือผู้เชื่อม มุมมองที่แตกต่างหลากหลายเข้าด้วยกันทั้งในระดับระนาบทั้งในระดับแนวตั้ง เมื่อเราเชื่อมได้สำเร็จนี่แหละเออแล้วจะ balance มันยังไงดีจะทำยังไงดีทำยังไงให้ทุกคนเข้าใจเพราะท้ายสุดโลกมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเด็กก็ต้องเรียนรู้รับมือเรื่องต่างๆไปเรื่อยทำยังไงเขา ติดเนื้อติดตัวนึกออกไหมครับผมว่าอันนี้เป็นในทัศนะของผมนะผมเองก็ฉีกแนวจากเศรษฐกิจพอเพียงที่พูดพูดกันมาสอนสอนกันมานะครับผมเองก็เป็นกบฏ นะแต่กบฏคืออะไร กบฏคือทำให้มันดีขึ้นไม่ยอมเชื่ออะไรง่ายๆเพราะอะไรครับพระพุทธองค์ท่านทรงตรัสว่าแม้กระทั่งท่านตรัสอะไรก็อย่าไปเชื่อเพราะฉะนั้นสิ่งวันนี้ที่เราจะกลับเข้ามาก็คือว่า วางเรื่องต่างๆลงบ้างชั่วคราวหันมามองใหม่ หันมามองด้วยสายตาใหม่นะครับไอ้ที่ยึดมั่นถือมั่นว่าใช่ว่าจริงไม่แน่ มันจะจริงในระยะหนึ่งในระยะเวลาหนึ่งเงื่อนไขหนึ่งแต่อาจจะไม่จริงในระยะของเราเงื่อนไขของเราจริงไหม นะครับเราเป็นได้เหมือนน้ำไหลไปเรื่อยไหลไปเรื่อยไหลไปให้ถึงทะเลมันใช้ได้คุณจะไหลแบบไหนยังไง มันแล้วแต่สไตล์ ทุกคนจะมีสไตล์ของตัวเองครับ ครูแต่ละคนโรงเรียนแต่ละโรงเรียนผอ.แต่ละคนจะมีสไตล์ของตัวเอง ลอกเลียนกันไม่ได้หรอกผมยืนยันอาจจะเอาความรู้บางอย่างหลักคิดบางอย่างมาได้มาปรับประยุกต์ได้แต่สไตล์เป็นของตัวเอง อย่างที่ผมเล่าให้ฟังแล้วเมื่อเมื่อวาน พุทธศาสนาเริ่มจากอินเดียพอเข้าไปสู่ประเทศจีนก็เริ่มเปลี่ยนปรับเข้าสู่สไตล์แบบจีน ไปเชื่อมกับเต๋าไปเชื่อมกับอะไรพอข้ามไปสู่ญี่ปุ่นก็ไปเชื่อมกับเซน นะครับมาเวียดนามก็มาอีกสไตล์หนึ่งมาไทยมาพม่ามาลังกา นะครับแล้วพอไปถึงยุโรปไปถึงอเมริกาเดี๋ยวนี้โอ้โหไปอีกสไตล์เลย แล้วยุโรปอเมริกาเดี๋ยวนี้คนที่ถ่ายทอดความรู้พุทธศาสนานะไม่พระนะ พระเป็นแค่คนส่วนน้อยนะ โดยส่วนใหญ่ก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อชาแทบทั้งนั้นแหละที่ไปก่อตั้งสำนักโน่นสำนักนี้คนที่ไปถ่ายทอดพุทธศาสนาอะไรครับ นักจิตวิทยา ครูสอนเป็นอาจารย์สอนฟิสิกส์ในมหาวิทยาลัย เป็นอาจารย์สอนทาง bio ไมโลอะไรนะ biomolecular อย่างเงี้ยนะ เป็นแม่บ้านอย่างเงี้ยโอ้หลากหลายมาก แต่เขาบอกว่าสิ่งที่เขาสอนนั้นคือ Buddhism in twenty-first century พุทธศาสนาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เขาจะพุ่งเข้าหาแก่นแก่นคืออะไร วิทยาศาสตร์ เป็นวิทยาศาสตร์ทางจิต โอ้ไปโน่นเลย เดี๋ยวนี้นักวิทยาศาสตร์นักพวกนักจิตแพทย์ส่วนใหญ่ หันมาศึกษาพุทธศาสนามีคนคนแรกที่เริ่มสตาร์ทเอาพุทธศาสนามาทำความรู้จักทำการเผยแพร่ในสไตล์หนึ่งคือ ผมจำชื่อหน้าไม่ได้แต่ชื่อหลังชื่อเจมส์นะครับ เมื่อร้อยปีมาแล้วเขาเอาเรื่องพุทธศาสนามามาเล่าให้ให้พวกนักศึกษาฟัง นะครับนักศึกษาเหล่านี้ก็ลืมลืมไปแล้วเดี๋ยวนี้ตอนหลังๆมีการ quote คำพูดของเจมส์มาเรื่อยๆไม่เคยหยุดครับนึกออกไหม แต่ละที่แต่เขาก็ไปตามสภาวะเพราะฝรั่งเขาเขาไม่ได้ยึดพิธีกรรม ของเราอะพุทธแบบเรามันยึดแบบบนพราหมณ์ บนผี จริงเปล่า มันต้องมีเรื่องเณรแอร์ มีเรื่องประหลัดขิก จริงไหมฝรั่งไม่มีพุ่งตรงเข้าสู่คำสอนเลย เป็นวิทยาศาสตร์ ทุกอย่างพิสูจน์ได้หมดท่านดาลามะบอกว่าถ้าคำสอนของเรา ไม่ทนทานต่อการพิสูจน์แสดงว่าเรามีปัญหานะท้าพิสูจน์ เอามาสู้กัน แล้วเดี๋ยวนี้โอ้โหเมื่อเมื่อสามปีที่แล้วที่มหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที มีการพบปะกันระหว่างนักวิทยาศาสตร์ในรูปแบบต่างๆกับท่านดาไลลามะ และท่านอมโรภิกขุซึ่งเป็นลูกศิษย์ ของท่านหลวงพ่อชา เป็นพระฝรั่งก็ไปคุยกัน คนไปกัน สามพัน คน นั่งฟังกันสามวันโอ้โหตื่นเต้นมาก ผมจะบอกให้เรารู้ มันมีเรื่องหลายเรื่องมันไปไกลกว่าที่เราคิดแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมาก ที่เรามาพูดเนี่ย เมื่อวันแรกเราดูจิโร่เราประทับใจแล้วจำได้ไหมจิโร่ก็ทำอะไรครับ นะ ทำซูชิใช่แล้ว แล้วอะไรอีก เขาจะทำซ้ำอยู่เรื่อย ยืนอยู่เรื่อยทำซ้ำทำซ้ำแต่การทำซ้ำของเขาเป็นเรื่องไม่น่าเบื่อ มันมีหลายหลายเรื่องที่มนุษย์ต้องทำซ้ำ เพราะให้เกิดความเชี่ยวชาญจริงไหมครับเหมือนนักดนตรีครับต้องซ้อมดนตรีตลอดเวลา ซ้อมเล่นดนตรีตลอดจึงจะเกิดความเชี่ยวชาญนักกีตาร์นักไวโอลินซออู้ซอด้วงทำซ้ำทำซ้ำทำซ้ำนักกีฬาจะลงแข่ง วิ่งร้อยเมตร เพื่อสี่ปีชิง สี่เกมสักครั้งหนึ่ง วิ่งซ้ำวิ่งซากวิ่งซ้ำวิ่งซากเพื่อจะได้ได้ต่ำกว่าสิบวินาทีในสี่ปีอ่ะ จริงป่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน วิสัยทัศน์ที่เราทำอย่าไปคิดว่าทำแล้วถูกต้องดีหมดเราเพียงแต่ขึ้นโครง วันนี้เราต้องมาทำซ้ำแต่ไม่ใช่ซ้ำซาก ทำซ้ำแต่ไม่ใช่ซ้ำซากนึกออกไหมครับเหมือนจิโร่ทำซ้ำคือ ทำให้มันดียิ่งขึ้น ที่การทำของเราวันนี้จะทำแบบลักษณะไหนอ่ะเมื่อวานนะครับและแต่ละโรงเรียน ได้ทำเรื่อง เทรนด์ เทรนด์นี้คืออะไรเทรนด์นี้คือสัญญาณเตือนจำได้ไหมวันแรก น้องครูต่อยเขามาให้พวกเราเล่น สัญญาณใช่ไหมบีบมือและส่งมือสัญญาณไหมให้รู้ว่าโลกมันส่งสัญญาณให้เราบ้างล่ะ การเห็นเทรนด์คือส่งโลกมันส่งสัญญาณให้เราเห็นแล้วนะ มีสัญญาณอะไรบ้างที่น่าสนใจ นะครับ มีสัญญาณอะไรบ้างที่น่าสนใจ ที่พวกเรา อันอันที่ให้แต่ละโรงเรียนคิดว่าแนวโน้มคือโลกมันส่งสัญญาณให้เราสัญญาณนี้เป็นสัญญาณทั้งด้านบวกและสัญญาณทั้งด้านลบ จริงไหมครับถ้าด้านลบแสดงว่าเราต้องเตรียมตัวรับมือ จริงไหมครับไม่ประมาทเตรียมตัวรับมือถ้าสัญญาณด้านบวก เราก็จะได้ใช้ประโยชน์มันจริงไหม นะครับ ถ้าเป็นสัญญาณด้านลบ เราก็จะหาทางอะไรครับพลิกให้เป็นบวกให้ได้ถ้าเก่งพอ ทุกอย่างในโลกนี้นะครับมันนี่คือลักษณะของเต๋าไงหยินกับหยาง จากลบพลิกเป็นบวกได้ มีคนจำนวนไม่น้อยอยู่ในคุก ผมเคยไปทำเทรนนิ่งกับเด็ก ติดคุกเป็นขาโจอยู่ในคุกแต่พอออกมาปังเนี่ยโอ้โหมันทุ่มเทเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น ไม่อยากเห็นคนอื่นเดินซ้ำรอยเหมือนตนเอง พลิกเป็นบวกได้มนุษย์มันเรียนรู้ได้ตลอดเวลาจังหวะเวลาต่างหาก นะ เพราะฉะนั้นผมฝากเดี๋ยวเราจะกลับมาทำกันนะครับให้แต่ละโรงเรียนนะครับไม่ต้องเอาเทรนด์ทั้งหมด เอาเทรนด์ที่ตนเองสนใจนึกออกไหมเฮ้ยเทรนด์นี้มันน่าสนใจสำหรับพวกโรงเรียนเรานะ นะโรงเรียนเราท้องถิ่นของเราเทรนด์นี้น่าสนใจ อาจารย์ก็เลือกออกมาสัก ตีซะว่าสี่เทรนด์ สี่เทรนด์จะเป็นเทรนด์ลบหมดก็ได้เทรนด์บวกก็ได้เทรนด์ลบสองเทรนด์บวกสองก็แล้วแต่เลือกออกมาเป็นเทรนด์ที่มันสนใจแฮะมันส่งสัญญาณอะไรเรานะเราเอามาใช้ประโยชน์ในการทำวิสัยทัศน์ เศรษฐกิจพอเพียงนึกออกไหมครับเพื่ออะไรครับเพื่อจะมองไปข้างหน้ามองไปจนถึงปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก โอเคไหมครับ การที่เราเห็นเทรนด์นี้เพื่ออะไรเพื่อให้เราไม่ประมาทเตรียมตัวรับมือกับความเสี่ยงไงเรารู้นี่มันมีความเสี่ยงต่างๆมากมาย และผมยืนยันนะครับในอนาคตเนี่ยรัฐบาลกลางไม่สามารถรับมือกับความเสี่ยงได้ ไม่ว่ารัฐบาลพรรคใดก็ตามไม่สามารถรับมือความเสี่ยงได้แท้จริง เขารู้ไม่พอ มัวแต่หมกมุ่นเรื่องผลประโยชน์หมกมุ่นเรื่องนโยบายถูกข้าราชการแอบชงเรื่องผิดๆถูกๆให้เยอะแยะไป แต่คนที่จะรู้เรื่องดีทิศทางนี้มาเห็นแล้วในอนาคตผมไป ไปประชุมกับพรรคพวกเมื่อเดือนเมษายนที่มากันประมาณจากสามสิบประเทศทั้งยุโรปอเมริกา เอเชียแอฟริกาอเมริกาใต้ ทิศทางแนวโน้มแห่งอนาคตนั้นอยู่ที่ชุมชน เพราะชุมชนจะรู้ปัญหาจะช่วยกันแก้ปัญหาต่างๆได้ดีชุมชนเนี่ยจะรับมือความเสี่ยงได้ดีกว่ารัฐบาลกลาง คุณดูเรื่องน้ำท่วมสิดูอะไรสิใช่ไหมทำไมมาความช่วยเหลือไม่มีทางทันแต่ที่ไหนก็ตามชุมชนเขาดูแลกันดีอย่างแถวเมืองนนท์เนี่ยก็มีชุมชนหนึ่งเขาดูแลกันดีนะรับมือความเสี่ยงได้จัดการได้ดีแก้ปัญหาได้ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงเรียนของอาจารย์เนี่ยจะกลายเป็นโรงเรียนแห่งอะไรครับรวบรวมความรู้ความเข้าใจทั้งหลายรับมือความเสี่ยงในสไตล์ต่างๆได้แล้วแต่อาจารย์จะตีความนึกออกไหมความเสี่ยงเช่นถ้ามีน้ำท่วมเอ๊ะโรงเรียนจะรับมือยังไงจะทำอะไรจะเป็นแหล่งพักพิงได้ไหม หรือความเสี่ยงเช่นเศรษฐกิจแย่แล้ว ทั้งหมดแล้วเอ๊ะโรงเรียนเราอาจจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่สหกรณ์ออมทรัพย์กลุ่มออมทรัพย์มารวมตัวมาพูดมาคุยดูแลนึกออกไหมครับเพราะความเสี่ยงมีทั้งหลายสไตล์หลายประเภท เราก็เลือกเอาสิ อันนี้เป็นเล่าให้ฟังนะเพราะผมเพิ่งอ่าน การทำวิจัยที่อังกฤษไว้ดูแล้วก็บอกอังกฤษเขาบอกว่าต่อไปเนี่ย ประเทศอังกฤษเนี่ยรัฐบาลกลางไม่มีเงินที่จะมาช่วยเหลือดูแลประชาชนได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เงินทองมันจะร่อยหรอลงไปเรื่อย เพราะการประกันทำยังไงให้ความเสี่ยงเหล่านี้ ไม่ใช่รัฐบาลเป็นคนดูแลทำตัวให้ทำให้ประชาชนเหมือนเด็กเล็กๆคอยให้พ่อแม่ปกป้องตลอดเวลา จะต้องทำให้พลเมืองนั้น มีความรับผิดชอบมีวุฒิภาวะ ดูแลรับความเสี่ยงด้วยตัวเองบ้าง เช่นอะไร ความเสี่ยงเรื่องสุขภาพอนามัย รัฐบาลกลางไม่มีทางที่จะหาเงิน support โรงพยาบาลได้ตลอดเวลา วันสิ่งที่ประชาชนต้องดูแลตัวเองคือคือพยายามอย่าให้ป่วยจริงไหม ความเสี่ยงคืออย่าให้ป่วยเพราะถ้าไม่ป่วยคุณต้องมีพฤติกรรมการบริโภคพฤติกรรมการใช้ชีวิตอย่างนี้นึกออกไหมครับ โอ้เขาคิดไปอย่างนี้แล้วนะ อันนี้ก็เหมือนกัน เมื่อประเทศชาติในอนาคตเนี่ย โอกาสทางเศรษฐกิจก็ไม่แน่ว่าจะดีนะอย่าคิดว่าเป็นข้าราชการแล้วจะมีเงินใช้ตลอดนะก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับ เมื่อตอนฟองสบู่แตกผมเคยร่วมมือกับอาจารย์ดรพิจิตรรัตนกุลจะทำกิจกรรมบางอย่าง ฟองสบู่แตกโป้งเข้ามาพิจิตรเขางงเลยอาจารย์ครับโครงการอาจารย์ อขอผมและผมตั้งใจจะร่วมมือกับอาจารย์เนี่ยผมให้ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่ทั้งเงินเดือนยังไม่มีจ่ายค่าราชการเลย อย่าประมาทอย่าทำเป็นเล่น นึกออกไหมครับอันนี้แค่ตัวอย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเล่าให้อาจารย์ฟังก็คือว่าเออ ไอ้การรับมือความเสี่ยงเป็นส่วนหนึ่งของเศรษฐกิจพอเพียงไหม ใช่ไหมเพราะไม่ให้เราหลงไปในระบบทุนนิยมนะจริงป่ะ แต่วิธีการรับมันอยู่ที่เราจะสอนแบบไหนทำยังไงใช้ปัญญาอะไรการเดินทางสายการอาจารย์พลิกแพลงได้ทุกรูปแบบครูสอนอะไรครับวิชาชั่วโมงศาสนาก็ได้วิชาภาษาไทยก็ได้วิชา อะไรผมคิดว่าสามารถ เอามาเล่นได้หมดถ้าครูเหล่านี้มานั่งสนทนากันจริงไหมครับทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเปิดประตูให้นักศึกษาเข้าไปสู่ให้นักเรียนเข้าไปสู่รูปแบบการเรียนรู้นึกออกไหม ผมพูดอาจจะเป็นเชิงปรัชญานิดหน่อย เพราะผมไม่ต้องการอาจารย์ติดรูปแบบ แต่อาจารย์จับเป้าหมายได้เห็นวิธีการแล้วเห็นสไตล์ของตัวเองเห็นสไตล์ของโรงเรียนแล้วเล่นตามสไตล์ที่เราถนัดจริงไหมครับ สไตล์ใครสไตล์มัน แต่บรรลุเป้าหมายโอเค เพราะฉะนั้นผมฝากอาจารย์ไว้นะครับเอาเรื่องของจีโร่มาดูคือมีความมุ่งมั่นที่จะทำให้มันดีขึ้นเรื่อยๆและของเราครั้งนี้นะครับอยากให้อาจารย์ใช้เวลากันสักผมคิดว่า ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็พอโดยประมาณ เอาเรื่องเทรนด์ไปนั่งดูไปคุยกัน เอาสิ่งที่ทำเป็น vision เมื่อวานไปนั่งคุยกัน เออ ตอนที่เราทำ vision นี่เรายังไม่เห็นเทรนด์เลยนะ เรายังไม่ได้คุยเรื่องความเสี่ยงไม่เห็นแนวโน้มเลยนะ แต่พอเห็นแนวโน้มปั๊บมันต้องปรับอะไรไหมรับมือไหมทำให้มันคมไหมทำให้มันเข้ากับสไตล์เราไหม คนให้พบศักยภาพตัวเอง เห็นตัวเองที่มันแกนนำเห็นตัวเองที่เป็นผอรองผอที่ดูนึกออกไหมครับ เห็นสไตล์ตัวเอง เห็นสไตล์ตัวเอง ทุกคนมันต้องมีสไตล์การเล่นของตัวเอง นะดูทีมฟุตบอลดิทีมแมนยูก็มีสไตล์ของตัวเอง ทีมบาร์เซโลนาก็มีสไตล์ของตัวเองนะครับ ทีมนอริชซิตี้ นะหรือทีมสโต๊กซิตี้ถ้าไปดูสโต๊กซิตี้มันโยนลูกยาวอย่างเดียวเอากองหน้าตัวใหญ่ๆสูงสูงมงมันลูกเดียวแล้วอย่างอื่นมันเล่นไม่เป็น อย่างเงี้ยทุกคนต้องมีสไตล์ของตัวเองโอเค เราถึงจะมีความสุขเพราะเราได้ทำตามสไตล์ของเรา โดยยึดหลักปรัชญาพอเพียงต่างหากผมว่า ชัดเจนไหมครับกระโจดชัดเจนไหมอ่ะเชิญครับ เอาทั้งสองไปนั่งดูและนั่งคุยกันเออพวกเราต้องเห็นตัวเองเรามีสไตล์ยังไงเราชอบอะไรมีครูในโรงเรียนที่สอนเป็นแบบไหนยังไงจริตเป็นยังไงเอ๊ะน่าจะเป็นยังไงดีวิสัยทัศน์ควรจะเป็นยังไงดีนะจึงจะดึงศักยภาพของคนทั้งหมดเข้ามาด้วยกันได้วิสัยทัศน์มันต้องดึงศักยภาพของคนในโรงเรียนไปด้วยกันครับ วิสัยทัศน์ไม่มีการทำให้คนอื่นเพ่นหนีครับ วิสัยทัศน์ต้องดึงดูดพลังของคนเข้าด้วยกันเชิญครับนะครับ ไม่ต้องทิ้งทั้งหมดจากสิ่งที่มีอยู่เมื่อวานเติมสิ่งใหม่เข้าไปบ้าง ความคิดใหม่เข้าไปบ้าง แต่สิ่งที่มันขาดมันไล่มันทันเทคโนโลยีคือ ความรู้ความเข้าใจและนิสัยใจคอของเด็ก เทคโนโลยีเนี่ยคุณสามารถเอาไปทำเรื่องชั่วๆก็ได้ เผยแพร่เพลโมก็ได้ เขียนด่าคนก็ได้ หรือเทคโนโลยีคุณจะสามารถสร้างความรู้เผยแพร่สิ่งดีๆเรียนความรู้ก็ได้จริงไหมครับเพราะฉะนั้นกุญแจสำคัญอยู่ที่อะไรครับ character บุคลิกภาพของเด็กใช่ปะ อ่าพุทธิศึกษาจึงจะกลายเป็นเรื่องสำคัญหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ ลองคิดดู นึกออกไหมครับเพราะท้ายสุดหลักปรัชญาพอเพียงมันต้องกลับมาที่เป็นมนุษย์ มันไม่อยู่แค่ทำสวน มันไม่ได้อยู่แค่จัดอาคารแก่นแท้คือทางเด็กยังไงที่จะโตไปกับตรงนี้นะ นึกออกไหมเอาแค่ตัวเดียวนะเอาแค่ตัวเดียว ความสามารถบุคลิกและจิตใจเด็กเนี่ยจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ไม่ใช่จิตใจเด็กครูเองก็เหมือนกัน นะ ไอ้คุณธรรมจริยธรรมก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญในวัฒนธรรมไง นะส่วนสำคัญในวัฒนธรรมก็จะมีเรื่องประเพณีดีๆนะครับในอดีตเช่นทำขวัญแม่โพสพที่แถวไหนอยู่ใกล้ๆพวกทำนาเนี่ย อาจจะต้องมีเรื่องทำขวัญแม่โพสพ บูชาพระแม่คงคาหรืออะไรก็แล้วแต่นึกออกไหมครับ เชื่อมให้ได้อะไรคือประเพณีของท้องถิ่นเราอ่ะที่มันเคยมีมาเมื่อห้าสิบปีร้อยปีดึงอันนี้ขึ้นมา แล้วเข้าจะไปเชื่อมกับชุมชนได้เลย นะเชื่อมกับปราชญ์ชาวบ้านเชื่อมกับวัดได้อย่างเงี้ยนะเนี่ย เพราะตัวนี้คือจะตัวรับมือกับเทคโนโลยีใช้เทคโนโลยีให้ถูกทาง เพราะเพราะจิตมันถูกยกระดับแล้ว ท่านต้องหาให้เจอว่า ชุมชนของท่านเนี่ยมีอะไรแข็งแรง มีอะไรเป็นประเพณีดั้งเดิม